เมื่อวานนี้สำนักข่าว Politico ของสหรัฐรายงานว่าสหรัฐได้ส่งเครื่องบิน B-52 Bomber นะฮะแล้วก็เครื่องบินรบ F-15 ไปทิ้งระเบิดกว่า 75 เป้าหมาย ของกลุ่ม ISIS นะสหรัฐต้องแยกสหรัฐจะมี ความกังวลอยู่ 2 จุด อันแรกก็คืออาวุธเคมี อันที่ 2 คือ ISIS นะเพราะว่า ISIS เนี่ยยังคงฝังตัวอยู่ในซีเรีย สงครามกลางเมืองเนี่ย ISIS ก็เป็นผู้เล่นหนึ่งนะแล้วก็ถูกปราบปรามอย่างหนักจากสหรัฐแล้วก็พันธมิตรอย่างเคิร์ดแต่ไม่หายไปนะสหรัฐก็กลัวว่าวันที่มี สุญญากาศทางการเมืองเนี่ย ISIS จะขึ้นมาอาละวาดอีกก็เลยเอา F-15 ไปถล่มเป้าหมายของ ISIS นะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตรงจุดสีดำๆถ้าเรามีแผนที่นะฮะ ทีนี้ หลังจากสหรัฐส่งเครื่องบิน B-52 Bomber แล้วก็ F-15 ไปทิ้งระเบิดใส่ ISIS กว่า 75 เป้าแล้วเนี่ย US Central Command นะคะซึ่งเป็นหน่วยบัญชาการกองทัพสหรัฐที่ดูแลการทหารในตะวันออกกลางก็ออกแถลงการระบุว่าการทิ้งระเบิดครั้งนี้เป็นไปเพื่อให้แน่ใจว่ากลุ่ม ISIS จะไม่ใช้ ความ เปราะบาง ในซีเรียกลับมารวมพลและซ่องสุมกำลัง ในพื้นที่โดยเฉพาะตอนกลางของประเทศซึ่งเป็นพื้นที่ที่ ISIS ยังสามารถตรึงไว้ได้นะคะ เมื่อวานนี้นะแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้ออกมาพูดเรื่องนี้พูดถึงว่าทำไมสหรัฐถึงต้องเอาเครื่องบิน ไปทิ้งระเบิดในซีเรีย บอกว่า ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อที่จะ
Thank you. Thank you.
สร้างความปั่นป่วนวุ่นวาย
Good afternoon.
ถึงแม้
Welcome to the State Department.
หลายคนจะบอกว่าสหรัฐไม่ไว้ใจฮายัตทารีอัลชาม HTS ซึ่งขณะนี้ต้องถือว่าเป็นผู้ปกครองของซีเรียก็ตามแต่ว่าบลิงเคนบอกว่าเป้าหมายไม่ได้อยู่ตรงนั้นเป้าหมายอยู่ที่ไอซิสเลยนะฮะ
Let me introduce by Speaker Speak briefly
บอกว่าการโจมตีคืออยากจะให้แน่ใจว่าไอซิสจะไม่ใช้ซีเรียเป็นฐานที่มั่นในอนาคต
on the situation scenes, scenes of jubilation,
แล้วถ้าไอซิสพังงาดขึ้นมาอีกเนี่ยสหรัฐจะ
scenes of glee
ไม่มี
coming out
วันยอมนะเดี๋ยวฟังเสียงแอนโทนีบลิง เคนดูค่ะ
People dancing in the street. Now, the United States has clear and enduring interests in Syria. We have a strong ISIS will try to use this period to reestablish its capabilities, to create safe havens. As our precision strikes over the weekend demonstrate, we are determined not to let that happen, and will continue to protect our personnel against any threats.
สำหรับจุดยืนของสหรัฐในซีเรียเนี่ยแอนโทนีบลิงเคนบอกว่า สหรัฐอยากจะเห็นการเปลี่ยนผ่านอย่างสันติ ยังไม่ได้เอา HTS และโมฮัมหมัดจลานีออกจาก list ของผู้ก่อการร้ายนะแต่ก็เป็นเรื่องของคนซีเรีย อยากให้ซีเรียมีการเปลี่ยนผ่านอย่าง
Thank you.
สันติไม่อยากให้เกิดสงครามกลางเมืองในเฟสที่ 2ไม่อยากเห็น
Thank you. Good afternoon.
ซีเรีย แตกเป็นเสี่ยงๆเพราะว่า
Welcome to the State Department.
ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันจะเกิดวิกฤตผู้ลี้ภัยนะผู้ลี้ภัยในซีเรียเนี่ยคือปัญหา
May be introduced by
ใหญ่ของประชาคม
Speaker if you would like to have Taylor Swift as your opening act.
โลก ในช่วงปี 2015 เนี่ย
Permit me to speak briefly
จนถึง
The situation in Syria.
ขณะนี้เนี่ยมีคนซีเรีย 14 ล้านคนนะที่ต้องลี้ภัยออกนอกประเทศ
Scenes of jubilation,
แล้วก็อีกหลายล้านคนเป็น ผู้พลัดถิ่นแล้วตอนนี้คนมี
scenes of relief
ความหวังเริ่มทยอยกลับมาบลิงเคนบอกว่าไม่อยากให้เกิดภาพแบบ
coming out dancing in the
นี้อีกอยาก
Now, the United States has clear and enduring interests in Syria.
ให้เปลี่ยนผ่านอย่าง สันติแต่
We have a strong interest in preventing the reemergence of ISIS,
สิ่งที่สหรัฐ ยังต้องเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เนี่ย
given the death and destruction that it's wrought
เป็นเรื่องไอ ซิสเรื่องเดียวเลย
for so long.
ไม่ใช่เรื่อง การเมืองซีเรียนะเดี๋ยวฟังเสียงดู
Clear interest in ensuring that
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
whatever weapons of mass destruction are. The United States has clear and enduring interests in Syria. We have a strong interest in preventing the reemergence of ISIS, given the death and destruction that it's wrought for so long. We have a clear interest in ensuring that whatever weapons of mass destruction or components are left in Syria do not fall into the wrong hands. We have a clear interest in doing what we can to avoid the fragmentation of Syria, mass migrations from Syria, and, of course, the export of terrorism and extremism.
แต่ว่า มันก็มีประเด็นอยู่เรื่องของสหรัฐนะคือไปดูแผนที่สหรัฐเนี่ยกับการเมืองหรือว่าสงครามกลางเมืองในซีเรียเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ยเกิดในสมัยของรัฐบาลของบารักโอบามานะ แล้วตอนนั้นเนี่ยสหรัฐบาดเจ็บจาก สงครามในอัฟกานิสถานแล้วก็อิรักนะเข้าไปบุกอัฟกานิสถานปี 2001 แล้วก็บุกอิรักปี 2003 ทั้งสองสงครามเนี่ยสหรัฐเจ็บหนักมากนะทั้งในแง่ของงบประมาณการทหารที่ลงไปทั้งการเสียชีวิตของทหาร แล้วก็พอบารักโอบามาแคมเปญเลือกตั้งแล้วก็ชนะเลือกตั้งเมื่อปี 2016 ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีปี 2017 ขออภัยค่ะไม่ใช่ บารักโอบามาชนะเลือกตั้งปี 2008 เนาะขึ้นมา 2009 แล้วก็สงครามกลางเมืองซีเรียเกิดปี 2011 บารักโอบามาก็บอกว่า ไม่เอา ไม่อยากให้สหรัฐเข้ามายุ่งเกี่ยวในสงครามซีเรีย แต่ถึงกระนั้นก็ตามสหรัฐก็ยังเข้ามานะเพราะว่ามันมีประเด็นเรื่องไอซิส ทับซ้อนเข้ามาไอซิสก็ ก่อกำเนิดในอิรัก แล้วก็ขยายฐานเข้ามาในซีเรียเมื่อช่วงปี 2013 นะ สหรัฐก็เลยต้องส่งทหารเข้ามา ในซีเรียเพื่อที่จะปราบปรามไอซิส สหรัฐมีจุดยืนไม่เอารัฐบาลอัลอาซาดแต่ว่าก็ไม่ได้สนับสนุนกลุ่มต่อต้าน ที่พยายามโค่นล้มอัลอาซาดอย่างออกหน้าออกตาเป็นเป้าหมายรองนะคะ เป้าหมายหลักก็คือการปราบไอซิส ก็ไปได้เคิร์ดนะฮะซึ่งมีฐานที่มั่นอยู่ทางตอนเหนือของ ซีเรียเนี่ย มาเป็น พันธมิตรในการปราบไอซิส เคิร์ดก็เป็น อีกหนึ่งผู้เล่นที่สำคัญเคิร์ดเขารวมตัวกันภายใต้ธงที่ชื่อ Syrian Democratic Front นะคะหรือว่า SDF ก็เป็นพื้นที่สีเหลืองๆอยู่ข้างบนพื้นที่ใหญ่นะพื้นที่ใหญ่ แล้วก็ด้วยความช่วยเหลือของสหรัฐทั้งทางอาวุธทั้งการ train นะก็คือไปฝึกรบให้เคิร์ดเนี่ย ก็ทำให้เคิร์ดเข้มแข็งซึ่งตุรกีไม่พอใจเพราะว่าเคิร์ดก็เป็นศัตรูกับตุรกีอันนี้ก็เป็นความซับซ้อน อีกอันหนึ่งของสงครามกลางเมืองซีเรียนะฮะซึ่งในส่วนของสหรัฐเนี่ย เวลาบอกว่า เป้าหมายของสหรัฐคือการกำจัดไอซิสเท่านั้น แต่ว่าการกำจัดไอซิสเนี่ยสหรัฐทำแต่เพียงลำพังไม่ได้ต้องมีพันธมิตรในพื้นที่นั่นก็คือชาวเคิร์ดนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสหรัฐก็ยังคงกำลัง ของตนเองไว้ในพื้นที่ของเคิร์ดอยู่ประมาณ900นาย นะ แต่ก่อนมีมากกว่านั้น แล้วก็ปี 2019 เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ประกาศถอนทหารสหรัฐออกมาจากที่นั่นเกือบทั้งหมดเลยเหลือแค่900นายนะ ทีนี้ ก็ต้องดูว่า ถ้าเกิดโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาเนี่ย ไอซิสเนี่ยยังไงก็ไม่หายไป แต่วันนี้จุดยืนของ รัฐบาลสหรัฐ โดย ไบเดนโจไบเดนก็คือ 1 ถล่มไอซิสต่อนะฮะอันที่ 2 ช่วยเหลือเคิร์ดต่อเพราะว่าเคิร์ดเป็นพันธมิตรของตัวเองในการปราบไอซิส แต่ว่าตุรกี ไม่ happy นะฮะจริงๆแล้วในสงครามกลางเมืองซีเรียจนถึงจุดที่ดามัสกัสได้เนี่ย ผู้ที่ได้ที่สุด จาก เหตุการณ์นี้ก็คือตุรกีนะ ตุรกีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคน ที่ได้ชัยชนะในสงครามกลางเมืองซีเรียอย่างแท้จริง เพราะว่าตุรกีเนี่ย พยายามมานานมากแล้วนะที่จะคุยกับอาวาซาดเพื่อให้อาวาซาดเนี่ย แก้ปัญหาผู้ลี้ภัยที่ทะลักเข้าตุรกี3ล้าน4ล้านคน แล้วก็แก้ปัญหาชายแดนโดยเฉพาะการดำรงอยู่ของชาวเคิร์ดซึ่งตุรกีถือว่าเป็นศัตรู ทำไมเคิร์ดถึงเป็นศัตรูของตุรกี ทำไมตุรกีถึงมองเคิร์ดเป็นศัตรูนั่นก็เพราะว่าในตุรกีเนี่ยมี กลุ่มชาวเคิร์ด อยู่เยอะ 20 ล้านคนนะแล้วก็ มีความพยายามที่จะเรียกร้อง สิทธิเสรีภาพมากขึ้นนะเพราะว่าแน่นอนส่วนหนึ่งก็ถูกกดทับ แล้วก็เออร์ดวนประธานาธิบดีตุรกีก็มองว่าการเรียกร้องเนี่ยมันอาจจะนำไปสู่การประกาศรัฐอิสระแยกประเทศนะซึ่งเป็นเรื่องที่ตุรกียอมไม่ได้ก็เลยพยายามปราบปรามแล้วก็กดชาวเคิร์ดมาตลอดแล้วก็มองว่าเคิร์ดเป็นศัตรูนะทีนี้เคิร์ดในซีเรียเนี่ย ก็เป็นชาติพันธุ์เดียวกันกับเคิร์ดในตุรกีแต่ว่าเขาอยู่ภายใต้ร่มธงอีก ชื่อหนึ่งก็คือ YPJ นะ YPJ นี่ก็เป็นเคิร์ดในซีเรียแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐ นอกเหนือจากนี้ก็มี กลุ่มกำลังกลุ่มอื่นๆที่เป็นชาวอาหรับเข้ามารวมกันธงก็คือ Syrian Democratic Front SDF นะฮะ